เหตุผลอะไรที่คุณอยากทำ YouTube ครับ บางคนก็แค่อยากเป็นเจ้านายตัวเอง บางคนแค่อยากมีเวลาเดินทางท่องเที่ยว บางคนก็อยากจะทำไว้เป็นทรัพย์สินเก็บเงินไว้ให้ลูก บางคนก็แค่อยากจะนอนตื่นสายทำงานได้ในเวลาที่ตัวเองต้องการ บางคนก็แค่อยากลาออกจากงานแล้วกลับไปอยู่ต่างจังหวัด ไม่ว่าเหตุผลของคุณคืออะไร ถ้ามันสำคัญพอนะครับ ผมว่า YouTube เป็นคำตอบหนึ่งที่จะช่วยให้คุณบรรลุเหตุผลนั้นได้ครับ เหมือนกับเพื่อนๆ แล้วก็ลูกศิษย์ผมหลายๆคนนะครับ บางคนเป็นข้าราชการทำ YouTube แล้วก็ลาออกมานั่งทำงาน ดี ไอ วาย เย็บปักถักร้อย สร้างรายได้เดือนละเป็นแสน บางคนเป็นวิศวกรเงินเดือนดีครับ ลาออกมาเป็น YouTube เกษตรกรนะครับ อยู่สวนตลอดเวลาเลย บางคนเป็นแม่ค้าตลาดนัด แต่ตอนนี้ทำ YouTube จนกลายเป็นครูสอนทำอาหารไปแล้ว บางคนเป็นนักธุรกิจที่ไม่รู้เรื่องออนไลน์เลย แต่ว่าก็อยากจะทำตามความฝันลูกครับ ลูกอยากเป็นยูทูบเบอร์ บางคนเป็นแม่บ้านครับ เลี้ยงลูกอยู่บ้านอย่างเดียว และรู้สึกว่าการทำยูทูบเบอร์เนี่ยมันช่วยเติมเต็ม มันช่วยให้เขารู้สึกรักตัวเองมากขึ้น รู้สึกภูมิใจที่ได้หาเงินเอง ไม่ต้องเป็นแม่บ้านอยู่กับบ้านเฉยๆ มีหลายเหตุผลเลยครับ ที่เพื่อนๆผมเลือกทำ YouTube แล้วก็ทำมาได้สำเร็จด้วยทำไมผมถึงต้องถามถึงเหตุผลใช่ไหมครับ เพราะว่าการทำ YouTube อะครับ มันใช้เวลาครับ เนิ่นนาน บางที หก เดือน บางคน หนึ่ง ปี กว่าจะประสบความสำเร็จครับ ต้องถ่ายคลิป ต้องตัดต่อ ต้องพูดหน้ากล้อง ต้องทำหลายอย่างที่ไม่เคยทำ ฉะนั้นคนที่มีเหตุผลที่ยิ่งใหญ่เพียงพอ ทุกคนทำสำเร็จครับ และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีเหตุผลดีๆเหมือนกันในการจะทำ YouTube แล้ววันนี้คุณอยากจะเริ่มต้นทำ YouTube อย่างจริงจัง ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่กำลังเริ่มทำ YouTube หรือว่าทำมานานแล้ว แต่อยากมีที่ปรึกษาในเส้นทางนี้นะครับ ตอนนี้ผมมีคอร์สที่ชื่อว่า sepcamp นะครับ คอร์สเรียนทำ YouTube เดือนกันยายนนะครับ เราจะเรียนกันแบบเต็มเดือนเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะเรียนเยอะเรียนหนักนะ สิ่งที่สำคัญคือการเรียนเนี่ยมันจะเป็นการเรียนผ่านไลฟ์สดและวิดีโอคอลนะครับ ฉะนั้นผมจะปรับเนื้อหาการเรียนให้เข้ากับนักเรียนทุกคน เราเรียนกลุ่มเล็กครับ ผมจะสอน ผมจะเล่าสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้จริงๆในการทำ YouTube แบบที่เหมาะกับสไตล์คุณด้วยครับ และถ้าคุณติดข้อสงสัยตรงไหน คุณสามารถทักผมได้ตลอด คอร์สนี้มีการตรวจการบ้านนะครับ คือวิเคราะห์คลิป วิเคราะห์ช่องเนี่ยตลอดทั้งเดือน และที่สำคัญคือมี private video call กับผมด้วยนะครับ ฉะนั้นทุกข้อสงสัยของคุณนะครับ ทุกคำถาม ทุกความกังวลที่คุณมี สามารถมาคุยกับผมได้เสมอนะครับ ถ้าสนใจเรียน sepcamp นะครับ สามารถพิมพ์สนใจลงมาด้านล่างที่คอมเมนต์ หรือว่า inbox แจ้งทีมงานผมได้เลยว่า sepcamp หรือว่าคอร์สเดือนกันยานะครับ ถ้าคุณตั้งใจจริงที่จะทำ YouTube ให้ประสบความสำเร็จ ให้ผมเป็นที่ปรึกษาและเพื่อนร่วมทางของคุณนะครับ ใช้เวลา หนึ่ง เดือนนี้ให้คุ้มค่า อยู่ด้วยกันปรึกษากัน แล้วเจอกันในคอร์ส sepcamp สวัสดีครับ